ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe คลิปนี้ วันนี้เราจะทำอะไรนะครับผมวันนี้ก็คือมีเหตุการณ์ก็คือโคลนมันไหลถมทับทางรถไฟอีกแล้วครับท่านครับเออแค่นั้นแหละมันไหลถมทับทางรถไฟเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปขนย้ายเอาออกอีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับโอ้โห ไปไปดูเกมกันเลยครับผมไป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 เจอ บางทีมันก็เปื้อนเกินไปนะครับผมบางทีก็เปื้อนเกินไปนะบางทีอ่ะอืมแค่นั้นแหละบางทีก็แบบเปื้อนเกินอ่ะเออ ดูอ่ะไอ้เอ้ย เปิดตัวยี่อะไรวะเนี่ย แต่เร็ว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 บางทีก็แบบบางทีรถอะรถก็เปื้อนเกินอ่ะเออบางทีอ่ะบางทีก็เกินไปอ่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำการย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สมบุกสมบันกันพอสมควรนะครับตอนนี้รถไฟก็จอดอยู่นู่นไกลๆเลยครับทุกคนครับนี่ นู่นครับนะเราจะไปขี่มาปะ เออเดี๋ยวผมไปขี่มาให้ดูปะนี่ไงนี่ไง แต่ว่าเครื่องกั้นมันจะปิดอ่ะเครื่องกั้นมันปิดช่างมันไม่เป็นไรหรอก เออเครื่องกั้นปิดก็ไม่เป็นไร นี่นี่นี่เลยนี่เลยต้องพูดคนนี้เลยนี่เลยนี่เลย โอ้ ทางอยู่กันนะ เอ้ยเบรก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 เอ้ยจอดจอดหำจอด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 หำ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 จอดหำจอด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 เออ โอ้ ให้ตายแต่ซาร่าเกือบตายซะแล้วหามึงเอ้ยโอ้ยหรอ โอเค นะครับผมเครื่องกั้นมันก็จะปิดอย่างนั้นแหละนะครับผมนะเออเครื่องกั้นมันก็จะปิดนะครับเพิ่ม นี่เลยเราก็จะเอาแมคโครลงไปกันเลยเออก่อนที่ลงไปก็ ปลดล็อกเชือกกันก่อนหลักกันอืมก็ต้องปลดล็อกเชือกกันก่อนอ๋อ ปลดล็อกเชือกกันก่อนตึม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  โอ้โหดูโคลนไปเยอะ โคลนแม่งอย่างเยอะคนดู คนเยอะจัดเลยคนเยอะจัดเลย ตึ๊บนี่เราก็เข้ารถเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะก็สตาร์ทรถเลยหลักกันนะครับผมเออดิ เร่งเครื่องหน่อยละกัน ปึ๊บเร่งเครื่องหน่อยละกัน ฮึบฮึบฮึบสามชาฮึบฮึบสามชาฮึบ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 อ่านะครับผมนะ เออ เออตอนนี้ผมก็เปิดกระจกหน้านะก็ดูนะ เปิดกระจกหน้านะครับวันนี้อยู่กับวอลโว่ตัว อ่า อี ซี อาร์ แปดแปดศูนย์ ดี นะครับผมนะเออ อี ซี อาร์ แปดแปดศูนย์ ดี นะครับผมนี่ ก็คือ เรามีผ่านหน้าก็ดูครับเออผมมีผ่านหน้าแค่นั้นแหละอืม แต่ว่าผ่านหน้ามาทำอะไรเหรออืมก็รู้ๆกันอยู่นะเออ เรามีผ่านหน้าแค่นั้นแหละโอ้ โอ้ยหรอ เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็สี่สิบแล้วบ้าง ก็ดู เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็สี่สิบไปเลยสี่สิบไปเลย นี่เลยนี่เลยนี่เลยต้องพูดถูกคนนี้เลยเออนี่ว้าว ว้าวว้าวว้าวเว้ยบ้าชิบหายเลย โอเค มา เดี๋ยวจะลอกออกเลยนะผมเดี๋ยวตรงข้างหน้านี้ต้องขุดขุดออกนิดนึงอ่ะเนาะก็ดูนะ เออตัวนี้เป็นวอลโว่นะครับวอลโว่นะครับคือคันนี้ผมได้มานานแล้วแหละคนดูคันนี้ต้องแก้โค้ดนะทุกคนคันนี้ต้องแก้โค้ดการบังคับนะครับ ไม่สามารถที่โหลดมาแล้วไม่สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับผม ต้องแก้โค้ดนะครับเว้ยเร็วเร็วจัดเลยเร็วจัดเลยเร็วจัดเร็วจัดเลยเร็วจัด เร็วจัดเลยเร็วเร็วกว่า Bobcat เยอะแล้วอ่า control นี่น่าจะเกือบตามมือตามมือกว่า Bobcat อ่ะเออดูทรงแล้วอ่ะ เออคันนี้มึงไม่เติมน้ำมันเหรอวะไม่เห็นหลอดน้ำมันขึ้นเลย เออ สงสัยพี่แกใช้ไฟฟ้านะครับผมนะ <laughs> รอดเด้ จัวกันเลยใครอยากให้ผมเอาคันนี้ไปเปลี่ยนเสียงกับเจ้า Bobcat ไปเปลี่ยนเสียงคอมเมนต์บอกได้เลยละกันนะก็ดูนะเออสามคนดูสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยละกันนะครับว่าจะให้เปลี่ยนเสียงหรือว่าจะ เอาเสียงนี้เออคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมเอาเดี๋ยวผมไปจัดให้เอาแบบบูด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 กันเลยนะครับผมนะโอเคนะก็ดูนะ อันนี้เราก็ขุดเฉพาะให้มันเห็นสันรางเออรถมันเร็วดีรถมันเร็วกว่า Bobcat อีกมันก็เลยทำงานง่ายเนาะแล้วมันคันใหญ่ด้วย เนี่ยทำงานง่ายมากเลยเนี่ย ทำงานง่ายมากเลยทำงานง่ายมากเลย คือ แหมเอาตรงแล้วดูนะเออ ผมมี ผมมีเนี่ยผมเป็นคนที่แบบว่าผมมีผานเออ ผมมีผานอะไรเงี้ย คือยังไม่หมดแค่นี้นะคนดูนะมันมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะมีไกลอยู่นะ เราลองเดินตรงไปอีกอ่ะ เดินตรงไปอีกอ่ะ อันนี้อันนี้มันนิดเดียวเองอันนี้มันนิดเดียวเอง แม่งฝนแม่งตกเยอะชิบหายเลยเฮ้ยต้นไม้เฮ้ยต้นไม้ว่ะ ต้นไม้นะครับคนดูต้นไม้นะครับ เงียบ ช่วงนี้ก็เอ่อดูลด มันลดการเข้าถึงอะคนดู ก็ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยละกันนะผมนะ ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ สนับสนุนหน่อยนะครับเด้อ ทักคลอสบีบีบาเซลเจอครั้งแรกก็ทำใจบนตึกตัก เงี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตึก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 เออ เงี้ยดีเลยนี่เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย แวบดี ปึ๊บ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 ดี มองภายนอกหน่อยละกันเนาะ นี่เลยนี่เลยการตักก็จะประมาณนี้แหละคนดูนะไม่มีอะไรมากนะครับผมนี่ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมเอาขึ้นรถไอ้นี่ ขึ้นรถอ่ารถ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 ดำรถดำเออเหมือนขามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตามจริงต้องมันต้องใช้ไอ้นี่นะ เดี๋ยวผมจะเอาหินมาโรยทางรถไฟอยู่แล้วก็ดูนะเออหินโรยทางรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเออดีป่ะดีป่ะ หินโรยทางรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า แมปนี้มันไม่มีหินว่ะมันมีแต่หินบดอะหินขาวอะหินบดอะ เออมีแต่หินบด ไอหินขาวๆที่มันละเอียดอะคือหินบดนะคนดูนะหินบดหินบดเออหินบดที่มันไม่เหมือนหินอะเออ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม หินบดที่มันไม่เหมือนหินสักเท่าไหร่นะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกแรงนะคนดูนะก็แบบว่าน้ำเยอะนะครับผม ดินโคลนไหลถล่ม ถมทับอ่าน้ำแม่งไหลเชี่ยวกราดเลย ตึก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 เออต้องเอารถไอ้รถอะไรวะรถตรวจรางอ่ะเออรถตรวจรางมาคอยสำรวจหน่อยละกันเนาะ รถตรวจรางคอยสำรวจหน่อยละกันนะครับผม ตึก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 เออ ไปเลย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  เงี้ยโอ้นู้นมีตรงนู้นอีกนะเขาดูนะเออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถไฟ จะวิ่งได้หรือเปล่านะครับนี่สวัสดีนับนี่น่าจะวิ่งได้นะครับผมนี่ สวัสดีนับสวัสดีนับนี่อันนี้รถส่งสินค้าของเรานะผมนี่ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยนะครับผมอ่าพ่อส่งสินค้านะครับผมนะ ไปเลยไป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  ไป ต้องค่อยค่อยค่อยไปนะคนต้องเบาไปนะ ต้องเบานะครับต้องเบาไปนะครับผมนี่อันนี้เป็นล้อรถไฟแม่งเออมันก็ทำเหมือนนะล้อรถไฟเนาะ เออดูแต่ว่าล้อห่างห่างกว่าห่างกว่ารางอีก ล้อห่างกว่ารางอีกเออ นี่ครับค่อยๆเหยียบไปครับผมนะ เหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้วพาดูล้อก็ดูครับนะเออพาดูล้อรถไฟนะครับผมนะ <laughs> เฮ้ยถ้าคุณชอบรถไฟจริงๆนี่เขาจะดูล้อแล้วเวลามันวิ่งกับรางกืดไปเนี่ย เนี่ยเนี่ย มาเลยมาเลยมาได้อยู่มาได้อยู่พี่มาได้อยู่โอเคโอเคโอเค มาได้มาได้มาได้โอเคผ่านผ่านผ่านเออผ่านผ่านหมายถึงผ่านไปไกลอ่ะไม่ต้องกลับมาเออจะเจะจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สักหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ เออ กลับมากลับมา อันนี้เป็นขอพ่วงแบบไม่ไม่อัตโนมัตินะทุกคน ขอพ่วงแบบนี้นะ เออ <coughs> ข้างหน้าตอนนี้หน้าพ้นแล้วนะครับหน้าพ้นแล้วครับ ต้องเบาๆไปนะคนเผื่อมีโดนอะไรซ้ออะไรก็มันจะได้แบบหยุดทันนะครับ เผื่อมันตกลงตกรางอะไรเงี้ยเออ เผื่อมันตกลงตก ตกลงตกรางอะไรอย่างงี้เนาะเอออะไรอย่างงี้เนาะครับผม เออตอนนี้ข้างหน้าพ้นมาไกลแล้วนะคนนะเออ ผมชอบมากเลยแมปนี้คนดู ชอบมากชอบมากแบบนี้อ๋อนี่เลยนี่เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยเออ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย ตึ๊ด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 นี่ดีเวลาดึงเงินก็จะประมาณนี้แล้วมันไม่มีแท่นปะทะหรอวะ แล้วเวลาถอย มันถอยยังไงวะไม่มีแท่นปะทะหรอวะ แต่จริงไอ้พวกของพวกนี้ต้องมีแท่นปะทะนะคนของพวกที่ไม่ไม่อัตโนมัติเนี่ย ดูข้างหน้าเราก็มีโคลนอีกนะคนดู ไม่อยากจะนึกสภาพเลย โอ้โหดูโคลนว่ะโอ้โหแม่งยังเยอะเลย ตรงนี้เยอะๆเลยเนี่ยโอ้โห คือดินโคลนมันไหลมาตามน้ำอ่ะคนดู โอ้โหรถไฟก็ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้นะแบบนี้นะ คือดินโคลนมันไหลมาตามน้ำนะแบบทับถมหมดเลยเนี่ยโอ้โหทับทางรถไฟหายเกลี้ยง หายลิฟเลยแหละเออมิดมิดทาวเวอร์อ่ะนี่ครับผมมันก็ไหลตกลงมาถึงนาเราเลยเดี๋ยวโอ้โห นาเราข้าวจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวโอ้โหให้ตายแต่ซาร่าเอ้ย โอ้ยหนัว โอเคเดี๋ยวเราไปย้ายไอ้นี่มาดีกว่า อันนี้ก็เป็นทางรถไฟนะทุกคนนะ คือถ้าไม่มีอ่าแบบ ถ้าอ่าคุณ คุณทับนี่มองไม่ออกเลยว่าตรงนี้เป็นทางรถไฟนะคนนะ เอ้ยตายเลยโอ้โหแย่จัดเลยว่ะ อันนี้ก็เป็นแค่นะครับผมเป็นแค่รถไฟนะครับอันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับผม ถังน้ำมันอันนี้ก็ตรงเอ่อบรรทุกน้ำมันนะครับผมลากน้ำมันก็สามารถลากได้จริงๆนะไอ้บรรทุกใส่ได้จริงๆนะ อ๋อนี่เหรอมันจะเป็นแบบนี้เหรอแล้วเวลาถอยมันมันมันไม่กระหลุดเหรอวะ เวลาถอยดันมันไม่หลุดเหรอวะ เออ แปลกเหมือนกันเนาะ เออไอพ่อหนุ่มคนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายรถมาขุดบริเวณข้างหน้าบริเวณตรงนี้นะเขาดูนะ เออก็จะเป็นคลิปหน้านะทุกคนนะคลิปนี้ก็อาจจะไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โอ้นี้ไว้บรรทุกโอ้โหมันออกแบบเหล็กได้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็โอ้โห ผ่านสิบเก้า โอ้โห โอ้ดีล้อครับผม นี่ตรงนี้ก็ผ่านได้แล้วตรงนี้ก็ผ่านได้แล้วนะครับผม ผ่านได้แล้วผ่านได้แล้วเออผ่านได้เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวคลิปหน้า เราก็จะไปทำการย้ายรถไปบริเวณตรงนู้นนะครับไปขุดบริเวณตรงนู้นนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับโอ้โหหนวกหูชิบหายเลยเย็ดเช ก็มันใช้วอลโว่เนาะรถมันเร็วอ่ะมันเร็วกว่าคันคันบ็อกแคทอ่ะมันก็เลยทำงานเร็วนะครับผมนะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า